สนับสนุนโดยสารแดง บีเฮิร์บ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการ GoodTravel เที่ยวไหนดีอ่าทุกคนอาจจะแบบโอ๊ยอยู่ในสตูอีกแล้วเหรอ คือวันนี้ก็ยังเป็นเทปพิเศษอีกเช่นเคยนะคะ คือจะบอกแบบนี้ว่าวันนี้เนี่ยเราอยู่กับ สาม พิธีกรของ GoodTravel เลย และมีแพรนะคะ ที่มาทำไมก็ไม่รู้มาช่วยน้องๆแล้วกันมาช่วยแบบว่าเอ้ยถามน้องๆว่าไปที่นู่นที่นี่มาเนี่ยเป็นยังไงบ้างและให้แนะนำจังหวัดตัวเองค่ะอ่ะเริ่มแนะนำตัวกันเลยวันนี้เรามีกันทั้งหมดสามคนนะคะ คนแรกเลยอ่ะแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงยาดาอาภาธีรยานค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องคะน้าค่ะอายุ
อ่า
สิบปีค่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะคนต่อไปค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงหณชา อันธสารค่ะ ชื่อเล่นน้องพาฝัน อายุ สิบ ปีค่ะ
น้องพาฝันอ่าคนสุดท้ายทางนู้นเลย
สวัสดีค่ะ หนูน้องโฟกัส เด็กหญิงศิลาประภากุลัตอายุ สิบ ปีค่ะ
โอ้โหสิบปีสิบสิบสิบคือจะบอกว่าทุกคน <laughs> คือน้องๆเขาเป็นพิธีกรนะคะที่ทำรายการ GoodTravel มาแล้วจะบอกว่าคือน้องๆอ่ะเก่งมากๆเลยนะคะที่แพรแพรบอกตรงๆว่าแพรอายุยี่สิบสอง <laughs> แต่น้องๆอายุสิบขวบแต่ทำรายการกันเองแล้วอ่ะพี่อยากรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมาจากจังหวัดอะไรคะอ่ะ
หนูมาจากจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
อ่าจังหวัดสมุทรสาครน้องพาฝัน
มาจากกรุงเทพค่ะ
อุ้ยเราบ้านเดียวกันเราบ้านเดียวกัน <laughs> แล้วคนสุดท้ายทางนู้นเลย
มาจากจังหวัดจันทบุรีค่ะ
อ่าจังหวัดจันทบุรีคือจะบอกว่าเราเจอกันมาแล้วหลายครั้งนั่นเองคือเราคือแพรก็จะไปช่วยน้องนะคะถ่ายรายการ GoodTravel เราก็จะรู้ว่าน้องเนี่ยทำรายการเก่งมากอ่ะเดี๋ยวเราเว้นเรื่องนั้นไปก่อนขอถามนิดนึงว่าจังหวัดของตัวเองเนี่ยมีอะไรเด็ดๆที่อยากจะพาไปเที่ยวบ้างคะอ่ะน้องคะน้าก่อนเลย
อยากจะพาไปตลาดมหาชัยค่ะ เพราะว่ามีอาหารทะเลมากมาย
อ่า
น่ากินมาก
อ่าคือแพรเนี่ยก็เคยไปตลาดมหาชัยเหมือนกันเพราะว่าแพรเป็นคนแบบกรุงธนบุรีเป็นคนแบบพระรามสองอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่าเคยไปแล้วก็เคยไปซื้อไปซื้อปูไปปล่อยปูคือซื้อปูที่ตลาดมหาชัยเพื่อไปปล่อยปูต่อ <laughs> คือก็เป็นเหมือนแบบว่าเราอยากทำบุญสายบุญนิดนึงอะไรอย่างงี้เออแล้วอยากรู้ว่าน้องพาฝันกับน้องโฟกัสเนี่ยเคยไปไหมตลาดมหาชัย
เคยไปค่ะ
เคยค่ะ
ไปเอ้ยเคยไปเหรอ
ใช
ค่ะค่ะ
่
เป็นคนจันทบุรีมาถึงนี่เลยเหรอ
ใช่ค่ะ มาถ่ายรายการ GoodTravel
โอ้โอเคเดี๋ยวเราเราพักตรงนี้ไว้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรากลับมาอ่ะพี่อยากรู้ว่าคนต่อไปกรุงเทพเมืองกรุงเทพอย่างเราเราอยากพาทุกคนไปที่ไหนคะ
หนูอยากพาไปพวกร้านอาหารค่ะ
เออร้านอาหารแถวไหนในกรุงเหรอ
พระรามสองค่ะ
อุ้ย มาเลยมาเลยนี่คือพี่ก็เป็นคนสายพระรามสองเหมือนกัน คือจะบอกว่าอาหารคือเด็ดเด็ดสาวอีสานสาวใต้คือใครมีหมดแถวนี้นั่นเองค่ะอ่ะแล้วจันล่ะจัน
อืมสำหรับหนูหนูอยากพาไปโบสถ์พระนางมารีอาแล้วก็เขาคิชฌกูฏน้ำตกผิว
โบสถ์พระนางมารีอาที่เราไปกันปะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ คือโบสถ์สวยมากนะทุกคนใช่ไหม
ใช
อ่ามัน่เป็นยังไง มันเป็นโบสถ์คริสต์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า โอเค อ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปเรื่องต่างๆ เราพักเรื่องจังหวัดของน้องๆไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปเปิดดู วี ที อาร์ ที่น้องๆเขาไปถ่ายกันมารายการ GoodTravel นะคะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับรายการ
อ่ะคืออันนี้คือที่ที่เราไปกันมาใช่ไหมคือไปถ่ายด้วยกันมาสามคน
ใช
ใช่
่
อ่าคืออันนี้คืออะไรอ่ะเป็นสถานีรถไฟเหรอ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นสถานีรถไฟมหาชัย
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วคือคนเยอะไหมวันที่เราไปกัน
เยอ
เยอะม
คนเยอะมาก
ะ
าก
ค่ะ
เยอะมากเลยคืออยากรู้ว่าแบบว่าขึ้นรถไฟเนี่ยราคายังไงอ่ะคือแบบถ้าสมมติว่าพี่อยากไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบไปถ่ายรูปเล่นขึ้นรถไฟคือราคามันแบบว่ามันถึงห้าสิบไหมอ่ะอย่างเงี้ย
ไม่ถึง
ให้พี่ทายดีกว่าไหม
ไม่ถึง
ให้พี่ทาย
ใช่
ใช
อ่า <laughs> ถ้าถ้าให้พี่ทายไม่ถึงเมื่อกี้นี้มีได้ยินกระซิบมาเมื่อกี้นี้ว่าไม่ถึงคือสามสิบอะสามสิบ
่
ไม่ถึง
ไม่ถึงค่ะ
คือสามสิบนี่ตัดศูนย์ไหมหรือว่า
โอ้โหลดอีกค่ะ
<laughs> สิบบาทอ่ะสิบบาท
ยังไม่ถูกค่ะ
อุ้ยอ่ะเฉลยเลยเฉลยเลย
เด็กหนึ่งบาท
ประมาณหนึ่งบาท
หนึ่งบาทค่ะ
ฮะ
เป็น
<laughs> คือเราขึ้นกันรถไฟหนึ่งบาท
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มันยังมีอยู่อีกเหรอคะ <laughs> เออโอ้โหนี่ไปกันกี่คนเนี่ยคือมีรวมนับรวมทีมงานนี่คือถึงสิบบาทหรือยังถึงแล้วใช่ไหมเออ
ถูก
ถึงค่ะ
อันนี้คือน่าจะเป็นราคาเด็กแต่ว่าราคาผู้ใหญ่ก็อาจจะมีอีกราคาหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคแล้วน้องนอกจากไปสถานีรถไฟแล้วเนี่ยพี่อยากรู้ว่าหนูไปกันที่ไหนอีก
ไปตลาดมหาชัยค่ะ
ไปกันที่ตลาดสดมหาชัยค่ะ
อ่าก็จะมีพวกแบบนี่อ๋อนี่ไงกุ้งมีกุ้งมีปูคือจะบอกว่าตรงเนี้ยแพรก็เคยไปเดินคือไปซื้อปูเพื่อที่จะเอาปูไปปล่อยนะคะแต่ว่าทำปูแขนขาด <laughs> คือคือเวลาคีบอะน้องเขาหนีบเรากลับทุกคนอันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึง น้องเขาหนีบเรากลับเราก็เลยแบบ ปล่อยสิปล่อยสิแต่กลายเป็นว่ากล้ามน้องเขาหลุดติด <laughs> ที่คีบเรากลับมา ซึ่งมันมันปกตินะคะ ที่แบบว่ามันเป็นสัญชาตญาณของปูที่เขาแบบว่าเออเจออันตรายอะไรแล้วเขาก็จะแบบว่าเหมือนแบบสลัดกล้ามเขาทิ้งอะไรอย่างนี้ เออ แล้วสนุกไหมที่ไปกันมา
สนุกมาก
เออคืออยากให้แบบว่าทุกคนแบบว่าลองไปกันดูคือมันมีอาหารสดเยอะเลยใช่ไหมมีอะไรบ้างที่เราไปเดินเดินกันมา
มีกุ้งหอย
หอย
ปู
ปลาหมึก
ปลาค่ะ
อ่าแล้วมีแบบว่าของกินเดินเล่นไหมสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยเขาอยากไปทำคอนเทนต์สมมติว่าแบบเอ้ยพี่อยากไปถ่าย Walk One Day ที่ตลาดมหาชัยอย่างเงี้ยเราเราแบบมีของกินให้แบบว่าเดินพักกินนงกินน้ำมีอย่างงี้มีไหม
มี
มีค่ะ
อืมแสดงว่าถ้าสมมติว่าพี่อยากไปเนี่ยก็คือหนูไปกันยังไงนั่งรถไฟไปเหรอหรือว่า
ใช่
ใช่ค่ะ
นั่งรถไฟ
นั่งรถไฟ
อ๋อนั่งจากที่ไหนอ่ะ
นั่งจากเอ่อสถานีรถไฟค่ะไป
ไปตลาดมหาชัยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
โอเค ก็คือสามารถไปได้เลยแล้วคือราคาถูกมากนะคะทุกคนคือใครที่แบบว่า เอ้ย งบน้อยแต่เอ้ยอยากผันตัวมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็คือสามารถทำตามน้องๆได้เลยน้องๆคือพาทำแล้วนะคะ ทุกคนคือน้องๆเก่งกันมากๆอ่ะแต่อาจจะยังเขินๆนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร แล้วมีอะไรไหมที่แบบว่าไปแล้วรู้สึกว่าแบบ มันบ้งมันแบบมันเป็นแบบอะไรตลกตลกที่เราไปแล้วแบบงงเนี่ยเอ้ย เอ้ยตลาดนี้พี่ก็ไปเอ้ยไอ้วัดอันนี้พี่ก็ไปมันคืออะไรอ่ะรู้ไหมจำได้ปะ
เป็นศาลเจ้าพ่อน่ะ <laughs> ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองค่ะ
อ๋อศาลเจ้าพ่อหลักเมือง คือพี่เคยไปแต่ว่าพี่อ่ะจำไม่ได้ ว่าแบบว่ามันชื่ออะไร แล้วก็แบบว่าไปแล้วก็ไปยืนงงๆจนเขาแบบว่ามาแนะนำ <laughs> ว่าต้องไปอย่างนี้ไปอย่างนี้ไปอย่างนี้ต่อ ก็คือไปคนเดียวไงเราไปซื้อปูว่าเราก็เออเห็นแวะหน่อยอะไรอย่างนี้ เออ แต่ว่าคือวัดอันนี้คือคนเยอะไหมที่เราไปกัน
เยอะค่ะ
เยอะค่ะ
อืม คืออ๋อนี่ไง พี่พี่ขอแวะเมาได้ไหม คือเราทำยังไงอ่ะ คือแบบเราหน้าดูแบบว่าหน้าสวยมากเลยอะ <laughs> หน้าสวยกันตั้งแต่เด็ก ๆ เลย พี่แบบว่าแวะพูดหลายทีแล้ว ตั้งแต่แบบพี่เห็นคลิปครั้งแรก <laughs> คือทำยังไง คือพี่รู้สึกว่าพี่แก่มากเลยตอนเนี้ย <laughs> เออ ก็คือก็จะมีเขาก็อันนี้ไปซื้อข้างหน้าเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าไปซื้อข้างหน้า คือเขาก็จะมีร้านขายแล้วก็แบบเดินตามทางที่เขาบอก ใช่ไหม เขาก็จะมีลูกศรบอกนู่นนี่นั่น อ่ะ แล้วจบจากตรงนี้เราไปไหนกันต่อ
นั่งเรือ
ไปนั่งเรือ
นั่งเรือ
นั่งเรือไปไหนคะ
ไปท่าฉลอมค่ะ
โอ้ท่าฉลองเดี๋ยวนะ พี่เคยไปไหม เป็นคนกรุงเทพซะเองจะไม่ไปไม่ได้ เออ ถ้าฉลองพี่น่าจะเคยไป แต่ว่าน่าจะแบบแวบๆผ่านๆมันมีอะไรบ้างไหนเล่าให้พี่ฟังสิ
ก็ตอน
อืมก็
ก็
ที่
ตอนที่
ตอนที่ไปก็
ที่ไปอะ
ตอนที่ไป
จะมี งานศิลปะที่เขาเพ้นที่ท่อค่ะ
อ๋อ เหมือนเคยได้ยินอยู่ แต่ว่าอันคือมันเป็นนิทรรศการประมาณหนึ่งใช่ไหมคะ คือจัดแค่บางวันใช่ไหมคะ คือหมดไปหรือยังเอ่ย
ยังค่ะ
ยัง
อ๋อ ยังไม่หมดด้วย ใครที่อยากไปไปตามตามไปดูได้นะคะ เออ แล้วก็มีไปไหนอีกหรือว่ามีกินมีเที่ยวที่ไหนไหมที่แบบว่าไปมาแล้วแบบว่าอยากแนะนำ
นั่งรถจากมหาชัยไปที่ตลาดร่มหุบค่ะ
อืม
โอ้ เราไปกันเยอะนะเนี่ย อ๋อเนี่ยเหรอ คือขึ้นรถไฟแล้วมันเป็นแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
ชาวต่างชาติเยอะมาก
เฮ้ยแล้วคนเยอะมากคือคนเขามายืนมุงถ่ายรูปอะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยน่าไปอ่ะ อยากไปอีกอ่ะ
อันนี้คือ
อยากไปอีกไหม
อยาก
อยากค่ะ
อืม
อันนี้ตอนที่หนูนั่งไปกับเพื่อนนะคะหนูหนูนั่งไปสักพักนึงหลับกันใช่ไหม
ใช่
มันลมเย็นสบายใช่ไหมลูก
ใช่
ใช่
อ๋ออันนี้
นี่ไง
อุ้ยเด็กๆน่ารักอ่ะ
ตื่นมาก็งงงๆเอาถึงแล้ว
อุ้ยแล้วก็คือที่ตลาดร่มหุบเนี่ยเขามีอะไรขายบ้าง
มีพวกอาหารค่ะ
ก็จะเป็นของสด
อืม ของสดแล้วมีพวกแบบอ๋อนี่ไงร้านอาหาร
ใช่
อุ้ยน้ำมะพร้าวน่ากินมาก
ใช่
แวะหน่อยหิวเริ่มหิวแล้ว <laughs> เริ่มหิวแล้วค่ะดึกหน่อยก็จะแบบประมาณนี้เออแล้วคือเดินเดินอ๋อไปนี่คือฝนตกด้วยเหรอคะ
ใช
ใช่
่
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
เออแล้วสนุกไหมวะเวลาวันที่ไปไปถ่ายกัน
สนุกค่ะ
สนุกค่ะ
อ่าโอ
เวลาที่รถไฟมาชะเอ่อพ่อแม่ค้าพ่อค้าเขาก็จะหุบร่ม
อ่ะพี่ขอถามความรู้สึกนิดนึงที่ไปถ่ายกันมาเนี่ยสามคนรู้สึกกันยังไงบ้างอ่ะเอาเริ่มที่น้องคะน้าก่อน
หนูรู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่หนูไปนั่งรถไฟค่ะ
อ่าแล้วน้องพาฝันนะคะ
หนูก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะเพราะว่าสถานที่น่าท่องเที่ยวมากเลยค่ะ
อืม อืมแล้วน้องโฟกัสล่ะคะ
อันนี้เป็นความชอบด้วยค่ะเพราะว่าตอนหนูเด็กๆอะค่ะคุณพ่อจะพาเที่ยวอะค่ะก็เหมือนเป็นความฝันอย่างหนึ่งใช่
อ่า อ๋ออยากทำรายการเที่ยวพาเที่ยว่ใช่ไหม
ใช ใช่หนูชอบเที่ยวด้วยค่ะ
โอเค โอเคก็ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องไปพักเบรกกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมากับอาหารประจำจังหวัดผลไม้นู่นนี่นั่นที่น้องๆจะเอามาแนะนำมาเสิร์ฟให้กับพวกเราเดี๋ยวรอติดตามเบรกหน้าค่ะ
สนับสนุนโดยสารแดง บีเฮิร์บ
ค่ะกลับมาสู่เบรกที่สองเบรกสุดท้ายของเรากันแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยววันเบรกนี้เนี่ยเราจะมาถามเจาะลึกเกี่ยวกับแต่ละจังหวัดที่น้องๆมากันเลยอ่ะเดี๋ยวเริ่มกันที่จังหวัดจันทบุรีก่อนเลยดีกว่าค่ะเปลี่ยนฝั่งบ้างเปลี่ยนฝั่ง <laughs> อ่ะจังหวัดจันทบุรีพี่อยากรู้ว่ามีอาหารอะไรที่เด่นๆบ้าง
ถ้าสำหรับหนูนะคะหนูว่าหมูชมวงค่ะ
อืม หมูชะมวงเป็นยังไงเนี่ยรู้ไหมอ่ะ
ก็ โอ้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ๋อแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมมีอีกอย่างอื่นอีกไหม นะ
คิดไม่ออก
<laughs> อ่ะโอเคไม่เป็นไรอ่ะแล้วหนูจังหวัดกรุงเทพมีอะไรคะ
กุ้งเผาค่ะ
กุ้งเผา
ค่ะ
นะรู้เลยว่าไปกินที่ไหนมาไปกินที่แถวแถวเทียนทะเลหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
<laughs> อ่าโอเคและหนูล่ะคะจังหวัด
ของหนูจะเป็นต้มยำปลาทูค่ะ
ต้มยำปลาทู อ๋อพี่ชอบกินมากช่วงหนึ่งตอนเด็กๆตอนสมัยประถมคือพี่จะกิน มัน เอ้ยมันคนละอย่างกันนี่หว่าอันนั้นยำปลากระป๋อง <laughs> แต่เอามาทำเป็นต้มยำโอเคงั้นเราข้ามไปข้ามไปแต่ละจังหวัดเนี่ยคือเขาก็จะมีอาหารหลากหลายประเภทนะคะทุกคนใครที่ไปเนี่ยก็สามารถตามไปได้อย่างจังหวัดจันทบุรีก็จะมีอะไรนะคะ
หมูชมวงค่ะ
หมูชมวงกรุงเทพก็จะเป็น
กุ้งเผาค่ะ
กุ้งเผาค่ะแล้วก็ จังหวัดสมุทรสาคร
ต้มยำปลาทูค่ะ
โอเคค่ะแล้วพี่อยากรู้ว่า อาหารล่ะเอ๊ะอาหารไปแล้วสิผลไม้ล่ะผลไม้ของแต่ละจังหวัดอะไรที่เด่นๆบ้าง เอาที่น้องคณะก่อนก็ได้ค่ะ
อ่าสำหรับหนูนะคะก็น่าจะเป็น
อืม
ทุเรียนค่ะ
อุ้ยทุเรียนเหรอ สมุทรสาครมีทุเรียนด้วยเหรออุ้ยจริงอ่ะ คือนี่ความรู้ใหม่มาก เพราะว่าเราจะรู้กันว่าทุเรียนเนี่ยก็จะมีที่แบบว่าจังหวัดระยองอะไรอย่างนี้ไง เพราะว่าเราเป็นคนสายกินเราก็จะแบบว่าวิ่งไปเลยซื้อที่ระยอง <laughs> เพิ่งรู้ว่ามันมีใกล้ขนาดนี้แล้วฉันวิ่งไปทำไมถึงระยองงง <laughs> อ่ะแล้วผลไม้จังหวัดกรุงเทพล่ะคะคือที่ไหนคะ
หนูคิดว่าน่าจะเป็นมะม่วงนะคะ
มะม่วง
ค่ะ
อ๋อ มะม่วง เปรี้ยวหรือมันคือมีหมดแหละพี่ว่าแต่ว่าคืออยากจะบอกแบบนี้ว่าถ้าเป็นสาวพระรามสองก็จะต้องรู้จักส้มบางมดนะ
ค่ะ
<laughs> ขอแนะนำอีกอย่างหนึ่งเพราะเป็นคนกรุงเทพเหมือนกันมีมะม่วงกับส้ม ส้มค่ะใช่คือจะบอกว่าส้มอร่อยมากและมะม่วงก็กรอบมากใครที่อยากกินตาม ค่ะพี่ๆชาวบ้านแม่ๆป้าๆน้าๆอาอาทั้งหลายที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะตามมาซื้อได้เลยอันนี้คือขายจังหวัดประเทศไทยให้เขามาเที่ยวกันเยอะๆเราชอบ ประเทศไทยไม่กรุงเทพค่ะ คือพิธีกรงงเองแล้วตอนนี้ <laughs> อ่ะไปที่จังหวัดสุดท้ายกันดีกว่าผลไม้ที่เด่นๆของจังหวัดจันทบุรีทบุรีคือ
โอ้จันทบุรีอะค่ะจะเป็นเมืองแห่งผลไม้เลยก็ถ้าขึ้นชื่อมีทุเรียนมังคุดเงาะค่ะ
อืม แล้วพี่อยากรู้ว่าที่บ้านเราเนี่ยคือทำสวนทุเรียนด้วยใช่ไหม
อันนี้รู้ได้ไง
รู้สิเพราะเราไปถ่าย GoodTravel มา <laughs> พี่เห็นคืออยากรู้เรื่องเกี่ยวกับ
อ๋อ
ลงลึกเรื่องทุเรียนให้พี่หน่อยได้ไหมว่าแบบว่ามันจะออกช่วงไหน ให้พี่นิดหนึ่งอ่ะเชื่อ
ก็ทุเรียนนะคะคือสมมติว่าเราปลูกปีนี้
อืม
ก็ถ้าทุเรียนโตแล้วอีกปีหนึ่งปีหน้าค่ะเดือนมกราอะไรอย่างนี้ก็กำลังจะเติบโตเนาะ
อืม
ประมาณ มิถุนาอะไรอย่างนี้
เมษามิถุนาอะไรอย่างงี้ช่วงหน้าร้อนใช่ไหมอ่าโอเค
ใช่ ใช่ จะออก
แล้วทุเรียนทุเรียนที่แบบว่าเด่นๆของหนูที่บ้านหนูปลูกเนี่ยคือทุเรียนอะไร
บ้านหนูปลูกหลายหลายพันธุ์นะคะก็มี
อ๋อ โอเค เออ
มีก้านยาวนกหยิบ
อ่า
แล้วก็หมอนทองชะนี
โอ้ยหมอนทอง มีแว็บซื้อมาให้เผื่อไหมคะ <laughs> มีราคาพิเศษไหมคะ <laughs> อ๋อ หยอกเล่นหยอกเล่น <laughs> อ่ะโอเคพี่อยากรู้เรื่องอาหารเรื่องผลไม้ไปแล้วพี่อยากรู้เรื่องสายมูบ้างดีกว่าอยากรู้ว่าแนะนำวัดที่เด่นๆของแต่ละจังหวัดเริ่มที่น้องพาฝันบ้างดีกว่าเอาตรงกลางเลย
น่าจะศาล เจ้าหลักเมือง
อ่าศาลหลักเมืองของเมืองกรุงเทพนะคะก็คือ ใครหลายๆคนน่าจะเคยไปกันที่ที่เราไปกันมาที่นั่นแหละเออแถวนั้นแหละทุกคนคือมันจะเป็นเหมือนแบบว่าที่สวนลูคือใครที่เขาไปบนกันที่นั่นเขาคาดหวังว่าจะได้ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ที่ไปแล้วเอ้ยคิดว่าที่นี่แบบศักดิ์สิทธิ์คือต้องไปที่เนี่ยลองไปดูกันนะคะทุกคนใครที่แบบเอ้ยจะสอบเข้าที่นี่มหาลัยนี้อยากได้จุฬาลองไปบนดูค่ะทุกคนไม่บนก็ได้ลองไปขอดูนะคะเอออ่ะและต่อไปขอน้องคะน้าค่ะ
ก็น่าจะเป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองค่ะ
ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองของจังหวัด
สมุทรสาครค่ะ
สมุทรสาคร เคยไปไหมหนูเคยไปไหม
เคยค่ะ
เป็นยังไงไหนเล่าให้พี่ฟังสิ
จะเป็นเขาจะมีจุดให้ซื้อธูปให้แล้วก็ซื้อเทียนค่ะ แล้วก็เอาไปจุดไฟมา
อืม
เอ่อมาขอพร
อืม ค่ะอ๋อก็คือน่าจะคล้ายๆกัน เพราะว่าศาลหลักเมืองเนี่ยต้องเข้าใจว่ามันจะมีหลายจังหวัดนะคะทุกคนก็คือมีกรุงเทพมีสมุทรสาครมีเมืองนู้นเมืองนี้เมืองนั้นก็คือใครที่แบบว่าอยู่จังหวัดไหนก็สามารถไปได้ เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบว่า จุดที่เป็นประวัติศาสตร์ที่เขาเหมือนแบบว่าสร้างจะสร้างเมืองตรงนี้เขาก็เลยเหมือนแบบว่า ทำเสาขึ้นมาเพื่อเป็นหลักให้กับเมืองว่าแบบเออที่นี่มันจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะใครแบบว่ามีอะไรมีเรื่องทุกข์ร้อนใดๆก็มาไหว้ที่นี่อะไรอย่างนี้อ่ะแล้วหนูล่ะคะจังหวัดจันทบุรี
เป็นศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ
อ๋อเพราะว่ามันเป็นเมืองที่ใช่ไหมมันเป็นเมืองของพระเจ้าตากสินใช่ไหมมันเป็นยังไงหนูเคยไปไหม
ใช่ ใช่ เคยค่ะ
เป็นยังไงไหน
ก็เป็นคล้ายๆค่ายค่ายทหารนะคะ
อ๋อ อ่ามันจะใหญ่ไหมพี่อยากรู้ว่าแบบว่าคือมันเป็นยังไงอ่ะเป็นถ้าพี่จำไม่ผิดที่พี่เคยดูในรูปอ่ะมันจะเป็นเหมือนแบบว่าเรือนไม้เหรอใช่ไหม
คล้ายๆค่ะแต่ว่าไม่ใช่เรือนไม้เลย
อ่าแล้วเวลาคนไปไหว้เนี่ยเขาไปกันเยอะไหมเหมือนแบบว่าเป็นที่หลักที่แบบว่าถ้าสมมติว่าไปจันทบุรีคือต้องไปหรือเปล่า
ก็ใช่ค่ะเป็นที่ที่แบบคนต่างจังหวัดมาเที่ยวอะค่ะ
อ่า อ่าโอเคแล้วพี่อยากรู้ว่าทั้งสามคนให้เลือกไอ้ที่พูดพูดกันมาเนี่ยศาลหลักเมืองศาลหลักเมืองแล้วก็เจ้าอะไรนะคะ <laughs> ศาลอะไรนะคะศาลเจ้าพ่อพญาตากใช่ไหม
อ๋อศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินค่ะ
อ่าใช่ค่ะขอโทษด้วยนะคะ <laughs> เป็นคนความจำสั้นค่ะศาลสมเด็จ
พระเจ้าตากสินมหาราช
พระเจ้าตากสินค่ะแล้วก็ศาลหลักเมืองอยากรู้ว่าแต่ละคนอยากไปที่ไหนกัน น้องคะน้าอยากไปไหมถ้าสมมติว่าพี่จะจัดทริป GoodTravel ไปเที่ยวที่จันทบุรีไปศาลสมเด็จ
พระเจ้าตากสินมหาราช
<laughs> ความจำสั้นนะทุกคน <laughs> นั่นแหละค่ะอยากไปไหม
อยากไปค่ะ
อ่าคือพี่จะบอกว่าเหมือนพี่อ่ะจะเคยผ่านๆเพราะว่าเราก็ได้ไปถ่ายถ่ายละครไปออกกองแถวโน้นกันบ่อยอะไรเงี้ยพี่ก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันสวยแล้วมันก็ใหญ่มากๆสำหรับใครที่อยากไปก็คือตาสามารถตามไปได้นะคะแล้วน้องพาฝันอยากไปไหม
อยากไปค่ะ
เดี๋ยวพี่จะให้คนนำไกด์นู่นเลยเจ้าบ้านเจ้าถิ่นคือต้องพานำแล้วแบบนี้เออ อ่ะคืออยากรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยขอฝากแบบฝากผลงานกันเล็กๆได้ไหมแต่ละคนเคยทำอะไรกันมาบ้างอ่ะน้องคะน้าก่อนเลยค่ะ
ก็หนูเคย หนูมีผลงานหนูเคยแข่งเต้น To be number one ระดับจังหวัดค่ะ
อ่า
ได้ที่หนึ่งสามปีซ้อนค่ะ
อ่า
แล้วก็แข่ง To be number one รายการเดิมค่ะ ในโรงเรียนนะคะ ได้ที่หนึ่งสามปีซ้อนเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีแข่งเต้นเดี่ยว
อืม
เอ ที โอ ดี ได้รางวัลชมเชยค่ะ
อืมน้องพาฝันค่ะ
หนูเคยแสดงละครเรื่องแม่ปลาบู่ค่ะ แล้วก็เคยแข่งประกวดนางสงกรานต์ได้รางวัลนางธิดา นางฟ้าอันดับที่หนึ่งค่ะ
อ่า
แล้วก็เคยถ่ายรายการ GoodTravel เที่ยวไหนดีค่ะ
อ่า น้องโฟกัสค่ะ
ก็ผลงานของน้องโฟกัสนะคะก็จะมีถ่ายภาพยนตร์เรื่องขุมทรัพย์จันทบูรณ์ค่ะที่ตอนนี้ก็ถ่ายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็กำลังรอออกอากาศอยู่ค่ะ
อืม ค่ะ อืม มีอะไรอีกไหมคะ
ถ่ายรายการ GoodTravel ค่ะ
อ่า รายการนี้เอง คุ้นๆนะเนี่ย รายการอะไรนะ รายการนี้ดีนะคะ อย่าลืมไปติดตาม <laughs> อ่า
ใช่
แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
แล้วก็มีถ่ายแบบแล้วก็เดินแบบค่ะ
อ่า
แล้วก็ได้รับตำแหน่งทูตวัฒนธรรมประจำจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ว้าว คือรายการเราอ่ะได้ทูตมาเป็นพิธีกรเลยนะทุกคน <laughs> อย่าลืมติดตามกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกันอีกหลายๆที่เลย อ่ะ โอเค คือแล้วแต่ละคนเนี่ย คือเคยทำรายการนี้มากันแล้วใช่ไหมคะ อ่า แล้วอย่างหนูทำหนึ่งเทปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หนูก็หนึ่งเทป แล้วของน้องโฟกัสคือทำมากี่เทปแล้วคะ
หลายเทปประมาณห้าเทปแล้วค่ะ
โอ้โอเค ทุกคนรอติดตามได้นะคะอ่ะแต่ว่าก่อนที่จะหมดเวลาของเราเรามาขอพูดถึงผู้สนับสนุนของเราดีกว่านะคะ กับผู้สนับสนุนช่วงนี้นะคะ คือ B Herb และกาแฟ B Herb Coffee ค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์อาหารเสริม B Herb กระปุกแดงแรงฤทธิ์ตัวนี้นะคะ สามารถตอบโจทย์เรื่องปัญหาสุขภาพได้แบบองค์รวมอย่างตรงจุดเลยค่ะ B Herb กระปุกนี้นะคะ ได้รวบรวมเอาสารสกัดจากธรรมชาติและสมุนไพรชั้นดีไว้มากมายถึง แปด ชนิด ที่มีคุณประโยชน์ในการช่วยบำรุงดูแลฟื้นฟูสุขภาพของคุณให้กลับมาดีและแข็งแรงขึ้นได้ เหมาะมากๆสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุหรือวัยทองที่มีความเสื่อมถอยของร่างกาย นอกจากนี้เนี่ยใครที่มีโรคประจำตัวหรือต้องการดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะคะ ยิ่งควรต้องทานเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้กันที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าแปดเจ็ด แปดเก้าเก้าเก้า หรือแอดไลน์ค่ะ บี เฮิร์บ เก้าเก้า นั่นเองค่ะ และอีกตัวหนึ่งนะคะที่อยากแนะนำเลยก็คือกาแฟ B Herb Coffee ค่ะ เป็นกาแฟ B Herb Coffee เป็นกาแฟสมุนไพรปรุงสำเร็จชนิดผงนะคะ ที่ดื่มได้ทุกวันทุกที่ทุกเวลาและทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ จะเหมาะมากๆสำหรับสาวๆที่ใส่ใจในรูปร่างค่ะ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทราน ใช้ครีมน้ำมันรำข้าวนั่นเองนะคะ ที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลค่ะ และที่สำคัญนะคะ รสชาติกลมกล่อมหอมมันเข้มข้นแบบไม่ต้องง้อกาแฟเย็นนมข้นหวานเลยค่ะ ใครนะคะที่อยากหุ่นเพรียวรูปร่างดีแบบไม่ต้องอดไม่ต้องออกกำลังกาย แต่สุขภาพยังดีอยู่และผอมได้นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ด้วยกาแฟ B Herb Coffee ไอเทมเด็ดเรื่องลดน้ำหนักนะคะ ได้อย่างเห็นผลเลยค่ะ และวันนี้นะคะก็คือหมดเวลาของตอนนี้เทปนี้แล้วสำหรับใครนะคะที่อยากรู้ว่าเราจะพาทุกๆคนเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนอีกอย่าลืมติดตามนะคะ รายการ GoodTravel เที่ยวไหนดีค่ะสำหรับ อี พี นี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนและ อี พี หน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามชมกันค่ะสำหรับวันนี้พวกเราสี่คนขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ